4 ปี ซึ่งตอนนี้ผมมีวิทยากรที่มา พูดให้คำแนะนำและความรู้ของเราเกี่ยวกับเรื่องต่อไปนี้นะครับ ขอเชิญ อาจารย์ธามเชื้อสถาปนศิริครับ ผู้จัดการกลุ่มงานวิชาการโครงการศึกษาและเฝ้าระวังเพื่อสุขภาพภาวะสังคม เชิญครับ
ฮัลโหลครับโอเคเนื่องจากสงสัยเป็นอายุน้อยสุดในบนเวที ในฐานะวิทยากรด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวอาจจะดูอะไรไปก่อนนะผม เดี๋ยวจะไล่ตามนี้นะฮะผมให้มีคลิปโฆษณาให้ดูแล้วถ่ายว่าในโฆษณาหนังสือพิมพ์อะไรแล้วใครเป็นพรีเซนเตอร์ เก่ามากนะฮะ
โทสต์หรือครัวซองครับ
ขอนั่งถุงก่อน
แนวหน้าอาหารเช้า ชาวธุรกิจ ป้อนคุณด้วยข่าวธุรกิจเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์พร้อมหน้าสังคมธุรกิจที่ครอบคลุมได้อย่างไม่เหมือนใคร
เห็นข่าวของคุณหรือยังครับ น่าทึ่งมาก ขอแสดงความยินดีครับ
แนวหน้าอาหารเช้า ชาวธุรกิจ
อันนี้ใครฮะพรีเซนเตอร์ โดมกรลำใครอ่านแนวหน้ากันบ้างหรือเปล่า มีอันนะให้ดู อันนี้โฆษณาหนังสือพิมพ์เหมือนกันแต่เป็นของอิตาลี อันนี้จะยุคสมัยใหม่
You got a certain little cute way of flirting with them their eyes. They make me feel so happy. They make me feel so blue. All of a sudden, father in a great big way for you. My heart is jumping, you sure started something with them
นะ
eyes.
แต่จริงๆลองดูอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่
Man is God. He's everywhere. He's
อันนี้ คนที่ใช้ iPad นี่ต้องระวังนะฮะ เดี๋ยวนี้ใช้ iPad อ่านหนังสือพิมพ์
Sure, it's not going to weigh too much. Can you get your sneakers from the gym?
The new Newsday app is better than the newspaper in all kinds of ways. Except for one. Get Newsday every day in a whole new way.
พอแค่นี้ก็พอ ก็อันนั้นที่ให้ดูเมื่อกี้ก็เป็นภาพคร่าวๆนะฮะว่าให้เห็นว่าหนังสือพิมพ์นี้มันเปลี่ยนแปลงมันพัฒนาได้ยังไงบ้างคำถามแรกเนี่ยที่ พิธีกรเนี่ยอยากจะรู้ว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยจะตายหรือเปล่านะครับตายหรือเปล่าและจริงๆคำถามนี้พูดกันมานานอันนี้เป็นอินโฟกราฟิก Newspaper Extinction Timeline นะครับ เขาจะสำรวจมาเมื่อปี 2008 นะครับของ Future Exploration News Network นะครับ สำรวจทั่วโลกเลยแล้วก็เพื่อที่จะดูว่าแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศเนี่ยโอกาสที่หนังสือพิมพ์เนี่ยจะสูญพันธุ์คำว่าสูญพันธุ์ในที่นี้ไม่ใช่แบบหายไปเลยนะฮะไม่ใช่เหมือนสัตว์สูญพันธุ์แต่หมายความว่า ถึงยุคที่หนังสือพิมพ์ในประเทศนั้นๆเนี่ย insignificant ก็คือหมายถึงว่าไม่มีนัยสำคัญต่อประเทศนั้นอีกต่อไปนะครับ อย่างเร็วสุดเนี่ยก็คือ USA นะครับอเมริกาปี 2017 ถ้าตอนนี้ 2011 นี่ก็คืออีกประมาณ ไม่กี่ปีนะ6ปีเท่านั้นเองนะครับเราลงมาเนี่ยก็อังกฤษกับไอซ์แลนด์นะครับ 2019 ประเทศไทยสีฟ้า นะครับสีฟ้าในประเทศไทยอยู่ที่ปี 2037 นะครับใกล้ๆกับ Metro South Africa ก็คือส่วนที่เป็นเมืองหลวงของแอฟริกาใต้นะครับอย่างเกาหลีเนี่ยประเทศซึ่งเทคโนโลยีค่อนข้างล้ำหน้านะฮะ เกาหลีใน South Korea เนี่ย 2026 หนังสือพิมพ์สูญพันธุ์นะครับประเทศสุดท้าย ที่ทำนายกันว่าจะสูญพันธุ์เนี่ยอาร์เจนตินา 2039 นะครับภายในปี 2000 คริสตศักราชปี 2040 เนี่ยหนังสือพิมพ์หมดโลก นะครับหมดโลกแต่จีนเนี่ยก็อาจจะไป เร็วกว่าเราหน่อยนะครับที่เป็นแถบๆเนี่ยที่เป็นแถบๆเนี่ยนะครับแถบเอียงๆเนี่ยเขาบอกว่าหนังสือพิมพ์ในเมืองหลวงเนี่ยจะหมดก่อนที่บริเวณ ชนบทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าอย่างทวีปอเมริกาเนี่ยไปก่อนนะครับหลังๆเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นโซนสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็น หลังสุดเนี่ยนะครับก็คือจะโซนเป็นโซนแอฟริกาใต้นะครับตรงนี้ เวลาที่เขาบอกว่าหนังสือพิมพ์จะหมดสูญพันธุ์เนี่ยเขาไม่ได้ดูปัจจัยแค่อย่างเดียวนะเขาดูหลายเรื่องนะผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของการใช้มือถือเรื่องของเทคโนโลยีการพิมพ์นะครับเรื่องของอัตราการอ่านหนังสือพิมพ์ในประเทศนั้นๆนะครับว่าโอเคมันมีมากน้อยหรือเปล่าแล้วเขาคำนวณจากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายในนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกัน